โอเคตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีนะครับ มา เอ่อมายกเลิกอินเทอร์เน็ต กะว่ามายกเลิกอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามา ได้ซื้อของที่บิ๊กซี เออไม่ได้ ไม่ได้ต้องการซื้อของบิ๊กซีเลยแต่ก็จำเป็นครับ ของหมดเราก็ต้อง ใช้ต่อครับ ก็จะไปหาอะไรกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ไปแมคโครต่อ เพราะว่าวันนี้วันหยุด ร้อนมากนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็ฝนอาจจะตกบ่อยนะครับแต่ว่าร้อนก็ร้อนแป๊บเดียวครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเวลา จะบ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้าวสักแป๊บก็จะไปแมคโครอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลับเลย วันหยุดพักผ่อนนะครับ นี่ครับทุกคน ผู้คน เยอะนะครับวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้ครับ ของเราก็จะมีร้านทั่วไปนะครับร้านพวกเสื้อผ้า ไอ้ของใช้ต่างๆพวกของกินก็มีนะครับ มันอยู่แถวหอผมนะครับผมอยู่แถวนี้มันก็เลย ใกล้ผมดี เมื่อเช้าผมก็ไปทำธุระที่อำเภอเมืองมาครับ อำเภอเมือง เชียงใหม่มา เพิ่งกลับมาก็เลยมาที่บิ๊กซีต่อ ก็ห่างจากนี่ประมาณ สิบกิโลได้ครับ อาหารตามสั่งไหมครับ
ปัจจัยค่ะอาหารตามสั่งนู่นค่ะนี่เป็นส้มตำค่ะ
อันนู้น
ค่ะ หลังรถสีเหลืองนู่นนะคะ
อ๋อครับ โอ้ หลงแล้วทุกคน ไม่ค่อยได้มาซอยนี้นะทุกคน ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมา อยู่แถวพายัพนะครับ ตรงนี้อาจจะร่มเย็นนะครับเพราะว่ามีป่าไม้ล้วนๆธรรมชาติดีครับ อยู่ชานเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับ
รอได้
มีอาหารตามสั่งใช่ไหมครับ
รอรอ
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
รอรอเมินค่ะ
ข้าวหมดแล้วทุกคน ต้องหาร้านข้าวอีก แถวนี้ร้านข้าวอาจจะไม่ได้ค่อยเยอะนะ ต้องไปอีกที่หนึ่งจะมีร้านอาหารเยอะ เกี๊ยวอะไร คนขายไปไหนครับ อ๋อมีข้าว ถั่วฝักยาวอ๋อ เอาแหนมครับ
ได้ค่ะ
ทานนี่ได้ทานนี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ข้าวข้าวหมดเหมือนกันใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ข้าวหมดใช่ไหมครับ
มีค่ะแต่ว่าอยู่อีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
เอาน้ำมะนาวใช่ไหมได้ค่ะ
คุณครับ ทุกคนได้แล้วครับ อาหารตามสั่งหมดแถวก็เลยมาเจอร้าน อ่าร้านขายไข่ไอ้ไข่เจียวนะครับ โอเคทุกคนเราไปกันครับ ไป <coughs> แมคโครต่อครับเราไปกัน ทุกคนผมกลับมาหอกันนะครับพอดี ตะกร้าผ้าฝากกระสักครับ แล้วก็กระเป๋ามันหนักมาก ก็เลยเอามาเก็บที่หอก่อนนะครับแล้วค่อยไปแมคโคร เมื่อกี้ที่ช้าเพราะว่าผม <coughs> ซื้อของให้คนอ่าที่เขาเก็บขยะนะครับ ช่วยกันครับ สงสารครับคนเป็นคุณลุงครับมีอายุเยอะแล้ว ก็เลยช่วยเขาครับซื้อ อ่าน้ำพวกกับข้าวให้เขากินนะครับ มันก็เลยช้าด้วย และอย่างบรรยากตอนนี้อากาศก็เริ่ม เอ่อฝนก็น่าจะเริ่มตกแล้ว มืดครึ้มแล้วครับทุกคน อากาศช่วงนี้แปรปรวนนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงแมคโครแล้วครับ ถึงแล้วก็ มาซื้อของใช้นะครับพอดีที่ไป บิ๊กซีมาเพราะว่า มันน่าจะแพงนะทุกคน เพราะว่าเห็นราคาแล้วก็เลยว่ามาซื้อที่นี่ดีกว่า และอย่างคือแมคโครอ่ะคือมันเดินได้ อยู่ในที่เดียวกันครับไม่ต้องแยกกันเหมือนบิ๊กซีบิ๊กซีมันต้องแยกจุด จุดสินค้าแต่ละสินค้าไม่เหมือนกันนะครับมันก็แยกไปหลายที่ และการค้นหาก็หาไม่ยากนะครับ ผมก็เลยมาแมคโครดีกว่า ถูกด้วยแล้วก็หาง่าย ตะกร้าอยู่ไหนครับ ตะกร้า มีแต่รถเข็นนะครับไม่มีตะกร้านะครับ แต่ผมก็เห็นตะกร้านะ เดี๋ยวต้องถามพนักงานกันว่ามีตะกร้าหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยทุกทีจะใช้รถเข็นนะ ไม่เคยใช้ตะกร้าที่แมคโครนะ หาตะกร้าอยู่ โทษครับ มีตะกร้าป่ะครับ ตะกร้าอยู่
ตะกร้าหิ้วไม่มีค่ะมีแต่
โอเคทุกคน จบ ไม่มีตะกร้านะครับ มีแต่รถเข็น งั้นพอดีเดี๋ยวผม เดินดูของก่อนนะครับทุกคน กำลังออกจากแมคโคร แต่ตอนนี้คือฝนตกนะครับ